สตาร์ทแล้วครับ คันนี้นะครับเป็น Ford Ranger T6 นะครับ ลูกค้าเข้ามาติดตั้งจากโคมเดิมฮาโลเจนนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ Bi-Works 9.1 Black Edition นะครับ ของบลา EMP 55 วัตต์นะครับ Daylight Audi Style Terraning ครับขอทางครับ ไฟหรี่ครับ โอเคโปรเจคเตอร์ตัวนะครับ เป็นไบซีนอนสูงต่ำในตัวไฟต่ำครับ ชัดเจนนะครับ ไฟสูงครับ โอเคแสงรถนะครับ ชัดเจนนะครับผมครับ ปล่อยครับ ตามตัวรถนะครับ สูงครับ โอเคครับ สนใจงานดีๆเนี่ยนะครับติดต่อเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีนะครับเน้นย้ำนะครับ ผมช่างบอยเจ้าของร้านลงมือทำเอง ทุกขั้นตอนนะครับ โอเคครับผมครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ก็เราจะมาติดตั้งไฟหน้าอัปเกรดไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับของ Ford Ranger ปลายปี 2013 ของผมเองนะครับ เราก็มาถึงที่ร้านช่างบอยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูกัน ตอนนี้รถก็ จอดช่างก็กำลังดำเนินการ อัปเกรดให้นะครับ ก็คือวันนี้เป็นคิวแรกนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าช่างเขา จะมีวิธีการยังไงบ้าง เอาแบบ น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับ พี่น้อง ไปกันเลยครับผม นี่มาแล้วครับ มาแล้วครับ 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 นี่สวัสดีครับ มาวันนี้ช่างบอยครับ ช่างบอยใช่ไหมพี่นะ
ผมช่างบอยครับ
โอเคผมก็ไม่มีอะไรขอน้ำจิ้มนิดๆวันนี้ก็เอา
ได้ อันนี้เดี๋ยวเราถอดกันชนลงครับถอดกันชนลงแล้วก็ถอดโคมเข้าตู้อบครับ
ไอ้แกะ ครับ
ในการตามขั้นตอนกับวิธีในการติดตั้งครับ
ครับผม มีช่างสองคนนะครับผม
ใช่
โอเค เราจะมาดูว่าทำเสร็จแล้วจะหล่อแค่ไหนนะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวเลยไปดูอุปกรณ์ข้างในนิดนึง เข้ามาชมสินค้าในร้านนิดนึงนะครับโอเคไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาแบบกันเองสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะชมได้ค่ะ
ก็ นี่ ผมก็ไม่รู้นะว่าผม ติดตั้งชุดอะไรเมื่อกี้พอดีคุยไปแล้วก็งงๆอยู่ แนะนำอีกนิดนึงครับนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ก็คือของที่Ford Ranger T6 นะคะลูกค้าเขาได้ทำการติดตั้งเป็นโปรเจคเตอร์ไปบอก
ใช่
9.1 ตัว Black Edition เลยนะคะเป็นรถน้องของทางร้านเลยนะ
นี่
มาแบบ
อันนี้ตัวล่าสุดใช่ไหมครับ
ไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ ใช่ตัวล่าสุด
นั่นแหละ
ค่ะ เป็นลิขสิทธิ์แท้ของ BT Premium Auto Xenon นะคะ
โอเค
เรื่องความสว่างไม่ต้องพูดถึงค่ะ สุดในรุ่นแน่นอน
ครับ
โอเค
ของผมก็ติด
ติดแล้วได้ daylight ด้วย
ตัวนี้ daylight ของผมเขาเรียกว่าอะไรนะสาม
สาม step ค่ะ
step
เป็น Audi Style ใช
สาม step ใช่ไหมครับนั่น่ไง บลาดผมเป็นแบบขนาด
EMC ค่ะ
EMC ใช่ไหมครับ
ตรงรุ่นเลยค่ะ
นี่55 วัตต์นะครับ
ใช่
นี่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับไฟอะไรนะสีฟ้าสีแดงเนี่ย
เป็น DWI ค่ะ
โอเค
ใส่เพื่อความสวยงามตัวนี้
รถเราก็เลือกสีแดงครับ โอเคขอบคุณมากครับยังไง ฝากได้ฝากร้านได้ครับฝากร้านนิดนึงครับเผื่อ
โอเค เดี๋ยวให้ช่างบอยฝากได้ไหมคะ
โอเค ได้โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูช่างบอยนิดนึงครับ พอดีตอนนี้เราอยู่กับช่างบอยแล้วฝากร้านได้นิดนึงครับ
อ๋อ ขอไงขอฝากร้านด้วยนะครับ ผมช่างบอยอยุธยานะครับ ร้าน BT Premium Auto Xenon นะครับ มีทั้งหมด 10 สาขา
อ่าฮะ
ครับ สาขานี้เป็นสาขาที่ 9 นะครับ
สาขาที่9นะครับผม
ร้านตั้งอยู่นะครับ เส้นโรจนะนะครับ อยู่ ตรงสี่
เลยแยกบ้านสร้างมา
เทศบาลบ้านสร้างใช่ครับเทศบาลบ้านสร้างมา
เส้นบ้านสร้างมาสร้าง
200 เมตรนะครับ ร้านอยู่ริมทางเลย ตอนนี้ Google มันปักผิดมันเข้าไปในซอยนะครับ
โอเค ใช่ใช่มันเข้าหมู่บ้านแกอะไรสักอย่าง
ใช่ ครับมันแก้ไม่หายเลยแก้มานานแล้วครับนะครับยังไงขอฝากร้านด้วยครับฝาก
ครับ <laughs> ไม่ไกลไม่ไกล ครับ
ระบบไฟนะครับ เฉพาะทางเลยนะครับ ร้านนี้นะครับ
โอเค ช่างกำลังเลย
ระบบไฟเฉพาะทางเลยนะครับ สินค้าทุกตัวนะครับ มี warranty ให้กับลูกค้านะครับรับประกันหลังการขาย service ฟรีแน่นอนนะครับ มีปัญหาเข้ามาที่ร้านเรา service ให้ฟรีแน่นอน
ได้ได้ได้
ครับ สตาร์ทแล้วครับ คันนี้นะครับเป็น Ford Ranger T6 นะครับ ลูกค้าเข้ามาติดตั้งจากโคมเดิมฮาโลเจนนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ Biwok 9.1 Black Edition นะครับ ของบริษัท EMP 55 วัตต์นะครับ Daylight Audi Style Terraning ครับ ขอทางครับ ไปรีครับ โอเคโปรเจคเตอร์ตัวนะครับ เป็นไบซีนอนสูงต่ำในตัวไฟต่ำครับ ชัดเจนนะครับ ไฟสูงครับ โอเคแสงรถนะครับ ชัดเจนนะครับผมครับ ปล่อยครับ ตามตัวรถนะครับ สูงครับ โอเคครับ สนใจงานดีๆเนี่ยนะครับติดต่อเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีนะครับเน้นย้ำนะครับ ผมช่างบอยเจ้าของร้านลงมือทำเอง ทุกขั้นตอนนะครับ โอเคครับผมครับ
อันนี้ก็คือห้องรับรองลูกค้านะครับ มาทำรถทำไฟที่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ มีน้ำเย็นๆให้ดื่มนะครับ ก็มี นี่ทีวีให้ดูด้วย มีห้องแอร์ให้ ลูกค้าได้พักผ่อนนะครับสำหรับร้านนี้นะครับ อยู่แถวๆเทศบาลบ้านสร้างนะครับ เป็นไงโอเคไหมครับพี่พัฒน์ โอเคไหม ชูนิ้วดิชูนิ้วให้ร้านหน่อย ชอบไหม โอเค